สวัสดีครับแม่สำเร็จคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่สำเร็จครับมี FC หลายๆท่านถามถึงคุณแม่เนาะครับเพราะว่าคุณแม่เองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งในช่องของเขยอีสานใต้ครับ ความฝันของคุณแม่อาจจะธรรมดาแต่วิเคราะห์ตัวเลขออกมาก็ เข้าหลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะอย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาครับเลขของคุณแม่ก็ให้160ครับถ้าตัดซื้อก็เข้า16แล้วก็6006ครับเข้าทั้งบนและล่างครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาคุณแม่ก็ฝันแม่นมากๆครับคุณแม่ก็จำได้อยู่เนาะที่คุณแม่ฝันว่า น้องชายเนาะที่เอานามาจำนำให้เนาะแม่
พี่สาว
เป็นพี่สาวเนาะ
จะเป็นพี่สาว
ครับ ที่เอานามาจำให้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับจำนวนเท่าไหร่นะแม่
160,000
160,000 บาทเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็คุณแม่ก็ให้แนวทางก็คือตัดเป็น160ให้ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับคุณแม่ <coughs> สำเร็จเองก็บอกผมว่าตัวของคุณแม่ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี้เองครับแต่ผมก็โทรมาตั้งแต่เลขออกครั้งหนึ่งแล้วเนาะแม่คุณแม่ก็บอกว่ายังไม่ได้ฝัน
จ้ะ ยังไม่ฝัน
ครับเพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี้เองครับ ถ้าไม่ได้ฝันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
ก็ จ้ะ
ครับ
ถ้าไม่ฝันเมื่อคืนแม่ก็จะบอกว่าไม่ต้องมานะยังไม่ฝัน
ใช่เพราะว่าผม
แต่พอดีฝันเมื่อคืน
ครับผมก็โทรมาพอดีด้วยครับ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเนาะครับว่าคุณแม่ฝันเห็นอะไรบ้างครับคลิปนี้เป็นคลิป ฝันต่องวดของคุณแม่เองเนาะครับครับโอเคครับแม่เล่าเลยครับผม
ก็ฝันเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ก่อนจะนอนก็ แต่ก่อนไม่เคยฝันเนาะก็นึกอยากจะฝันว่า
ครับ
ก็ก้มกราบที่นอนว่าฝันหน่อยเด้อ ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อ ก็กราบที่นอน3 ครั้ง เพราะว่า ทั้งไข้ยังไม่หาย
อ๋อ
ไข้ยังเป็นไข้อยู่ก็เลย นึกเล่นๆนั่นแหละอยากฝัน
ครับ
ทีนี้ก็ พอดีฝันว่า มีเงินเหรียญเยอะ มันอยู่ตรงขอบริมทางเนาะทางมันมีถนนคอนกรีตเหมือนถนนคอนกรีต ข้างๆมีเงินเหรียญ มีเงินเหรียญ เหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ5 บาท50 สตางค์ หรือ1 สลึงก็ ไม่รู้เพราะว่าฝันเหมือนตอนยังใช้เงินสลึง เงิน50 ตังค์ตอนนั้นเนาะ
ครับ
พอดีมอง กอบเอาได้เต็มกำ ไอเงินที่เป็นก้อนเขามัดเป็นก้อนๆนั้นสีแดง แต่ไม่รู้ว่า50 ตังค์หรือ1 สลึง ก็เห็นแต่5 บาท5 บาทเหรียญเก่า ตอนสมัยนู้น
ครับ
ทีนี้ก็ มีคนบอกว่าเอาไปไม่ได้นะตังนี้เป็นตังเป็น เงินของกลางที่อะไรเนาะเขาบอกว่า เป็นเงินของเจ้าของบริษัทโทรศัพท์นี่แหละ เขาบอกว่า เหมือนเช่นอย่างตู้บุญเติมอะไรนี่แหละเติมแล้วเงินมันก็ มันรั่วไหลมันกระเด็นออกมานะมันก็เลยมากองไว้ตรงขอบริมถนนนะเยอะ
อ๋อ
รีบเก็บเอาเพราะกลัวว่าคนอื่นเขามาเก็บ ช่วยนะอยากได้คนเดียวรีบเก็บ เขาบอกว่าเอาไปไม่ได้ถ้าเอาไปไม่ได้ก็เอาไปส่งเขาซะ
ครับ
ไปส่ง ก็มีคนเดินนำหน้า ไป คนขี่รถก็มีคนเดินก็มีเนาะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินไป ทีนี้เขาก็บอกเขาก็ว่า เงินนี้จะเอาไปให้ไปส่งเขาคืนแต่เขาจะทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเขา แม่ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน พอดีมองไปเห็นเด็ก เด็กขาวอวบเด็กน้อยนะ เขาบอกว่า โอ้ย แม่ไปไหนแม่ก็บอกว่าแม่เอาเงินมาส่งเขา
ครับ
ทำไมถึง อ้วนดีอ้วนดีจังเลยเนาะ แก้มป่องขาว ขาวอวบ หล่อ เหมือนลูกคนรวยเนาะ
ครับ
ขาวแบบสะอาดสะอ้าน ทีนี้เขาบอกว่าส่งเขาก็ส่งซะ เพราะว่าไม่ใช่เงินของเราเราก็ไม่ต้องเอาของเขา พอดีเขาฉายแสงลงมาเนาะ บริษัทตัวนั้นแหละเขาฉายแสงลงมาที่เอาเงินเจ้าของเงินเหรียญนะ
ครับ
เขาเอามาส่งเอาเขาฉายส่งมาตรงหน้าเด็กน้อยคนนั้นนะ แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นเหมือนผู้ชาย ส่องลงมามันแสงก็จ้ามา ในเด็กน้อยคนนั้นก็ เห็นเลข3เต็มหน้าอุ้ยขนลุก เห็นเลข3เต็มหน้าเด็กคนนั้น สีเขียวสีแดงสีชมพูมันเหมือนเจ็ดสีนะมันเหมือน เลขอยู่ในช่อง3อย่างนั้นแหละเหมือนเลขช่อง3มันมีแสงวุบเขียวแดง
ขนลุกเลย
เต็มหน้าเด็กคนนั้นนะเลข3นี่แหละ แม่จะว่ายังไง
แม่ฝันประมาณนี้
จ้ะก็ประมาณนี้
ครับแต่เรื่องราวในความฝันของแม่เนี่ย ที่แม่เล่ามาเนาะแม่เห็นเลขแต่มีเลข5
จ้ะ
แล้วก็สุดท้ายก็มาครับและสุดท้ายก็มาเห็นเลข3 ที่หน้าของเด็ก
เลข5 เห็นชัด เลข 3 ที่หน้าของเด็ก
ครับ
เลข3เต็มหน้าเลยสีเขียวเลยจ้าจากเด็กคนนั้นนะ
ครับแต่ตรงหน้าเด็กเนี่ยมันจะเป็นสี
เจ็ดสี
เหมือนเจ็ดสี
จ้ะ
ที่คุณแม่บอก
เปล่งประกาย
จ้ะมันสีออกนะ
ครับ
สีออกจากเด็ก
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้เนาะครับก็ช่วยคุณแม่วิเคราะห์ตัวเลขหน่อยครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าในคลิปความฝันของคุณแม่สำเร็จครั้งนี้ครับ เลขน่าจะ อยู่ในนี้แหละเลขที่จะออกในงวดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
มันเลขในเหรียญนะคือเลข5
แม่
ใช่
แต่เลขในเด็กคือเลข3
จ้ะ
ใช่ก็คือคุณแม่เนี่ยได้เก็บเหรียญครับท่านผู้ชมเยอะแยะไปหมดมีทั้งเหรียญ10เหรียญ
เหรียญบาท
เหรียญบาทเหรียญ 5เหรียญ 50สตางค์เหรียญสลึงเนาะ
จ้ะ 5 สลึงหนึ่งจ้ะแต่จะว่า2
ครับ แล้วเขามัด
บาทสมัยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ใช่
จ้ะ
แล้วคราวนี้เขามัดรวมกันเป็นมัดสีแดง
จ้ะ
ที่คุณแม่บอกแล้วคุณแม่มองเข้าไปนะเห็นเลข5
จ้ะ
ครับ
เลข5ชัดเลข5ไทยด้วย
ครับอยู่ที่เหรียญ 5 เป็นเหรียญเก่าโบราณ
เลข5 ไทย จ้ะ จ้ะ
เป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ช่วยกัน หลังจากนั้นก็เงินจำนวนนี้มีคนมาบอกว่าไม่ให้เอานะว่ามันเป็นเงินที่คล้ายๆว่า มีเจ้าของเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วเขาก็ให้คุณแม่นะครับให้เอาไปคืนแล้วคุณแม่เดินไปปุ๊บก็ไปเจอเด็กผู้ชายน่ารัก
จ้ะ
ครับแล้วสักพักหนึ่งก็มีแสงส่องใส่ใบหน้าของเด็ก
จ้ะ
ครับแล้วก็เห็นเลขอีกเป็นเลข 3
เลข 3เต็มหน้าเลย
ครับ แต่ตรงหน้าเด็กเนี่ยมันจะออกประกายเป็น7สี
จ้ะ
ครับคราวนี้เดี๋ยวให้คุณแม่ตีตัวเลขให้เนาะ
จ้ะ
คุณแม่เอาตัวไหนครับเอาตามความเข้าใจของคุณแม่เลยครับ
แม่ก็ ถ้าจะตีของตัวแม่เองนะ
ครับ
แม่จะเอา53
อ๋อ ครับ
53แล้วก็ หน้าเลข3กับอยู่ตรงหน้าเด็ก เด็กแม่ก็จะทายว่าเป็น1
ครับ
3 1 1 3เป็นไปได้ไหม
ได้
ได้ครับ
3 1 1 3
แล้วถ้าเลข3ตัว
3ตัวก็ แก้ไม่ออก <laughs> 3ตัวแก้ไม่ออกทำยังไงเนาะ
513 531อะไรอย่างนี้ป่ะ
5 3 1ประมาณนี้แหละเนาะงั้น
อยู่ในนี้ ก็เท่ากับคุณแม่ให้เลขหางเดียวเลย ใช่ไหมครับ
จ้ะ ประมาณนั้น เพราะว่ามันเห็นตามนี้เนาะ
แล้วคำแก้วคิดว่าตัวไหนแต่คุณแม่เอา553กับ531แล้วก็
แต่ว่า เห็นเลข5ในเหรียญอยากให้เอา50ด้วย
โอเค
เหรียญมันกลม
เนาะ
เหรียญเก่าโบราณด้วย
ใช่
เหรียญเก่าก็มีเลขเก้าเปล่า
5 503
ประมาณนั้น เพราะว่าแม่น่ะเห็นอยู่ในเหรียญนะมันเป็นเลข5เนาะ
เนาะ
อ๋อใช่
เหรียญมันก็กลม
503ก็ได้
เอา531กับ503เนาะ
ประมาณนั้นได้
ครับ
มันก็วนเวียนอยู่แค่เลขนี้แหละมันไม่ได้
แล้วแต่ใคร
จะช่วยวิเคราะห์
จะวิเคราะห์เอาได้นะ
แต่จริงๆน่ะมีแน่นอนคือเลข5กับเลข3
ครับ ใช่
ค่ะ
ที่ว่าคุณแม่เขาเห็นเลข5กับเลข3ครับเลข5นี่อยู่ที่เหรียญเก่า
อยู่ที่เหรียญเก่า
โบราณครับอาจจะมีเลข9ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาดูเนาะ ครับแต่คุณแม่ คือคุณแม่จะยึดเอาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปเนาะ
เยอะไป
ครับ
ขนาดนี้ก็ยังเยอะอยู่แล้วนะ
ครับเดี๋ยวค่อยรอรับชมคลิปของคุณแม่ในโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อคุณแม่ฝันเพิ่มเติมหรือได้ตัวเลขดีๆเด็ดๆเผื่อเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเนาะแม่ว่าคุณแม่เวลาจะนอนคุณแม่ก็ อธิษฐานตลอด
แต่เน้นหนักก็53เพราะเห็นเลข5กับเลข3
ใช่
เน้นหนักเนาะ
ครับครับโอเคครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขก็คือ5331ครับแล้วก็531แล้วก็503ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แคปหน้าจอเก็บไว้ดูครับเพื่อเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับ ผมเขยอีสานใต้เนาะครับกับคุณแม่สำเร็จก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวให้คุณแม่ พูดเพิ่มเติม สักนิดนึงครับคุณแม่มีอะไรจะพูดอีกไหมครับผม
ก็ฝากให้แฟนๆทุกคนที่รักชอบดู เขยอีสานใช่ไหมเขยอีสานใต้เนาะ
เขยอีสานใต้ครับผม
จงมีแต่ความสุข ร่ำรวยกันทุกคนค่ะ
ครับสาธุครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ